ในจังหวัดที่มีสถานที่เที่ยวสวยๆ ฟิลต่างประเทศ และยังใกล้กับกรุงเทพ ขับรถมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
เรือมาแล้ว ดูตากล้องวิ่งดิ โอ้ น้ำเย็นมาก
เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ทุกคนต้องมาให้ได้ และที่พวกเรามานั่นคือเขาช่องลม จังหวัดนครนายกครับ
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะไปทริปนครนายกนะฮะ ก็จะไป one day trip ไปกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชล กะไว้ว่าจะไปที่เขาช่องลมด้วย เราไปกับ Honda Lead นะครับนี่ คันนี้เลย เรากลับมาครั้งนี้นครนายกจะเป็นยังไงใน one day trip เราดูกัน ระหว่างนี้ผมขอรอเพื่อนก่อนนะครับ อีกคันหนึ่งยังไม่มา นัดกันไว้ก็ประมาณเจ็ดโมง ก็ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว เจ็ดโมงครึ่งแล้วทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้มันมาแล้ว สุดหล่อของเรา ไป let's go ทุกคน go to นครนายก one day trip นะครับทริปนี้ ไป รถติดด้วย ช่วงเช้านะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าซอย ห้าสิบ ข้างๆเซ็นทรัลนี่นะครับ ใครที่อยู่พระรามสองนะครับ ก็จะเจอแบบนี้นะฮะ ช่วงเช้าๆ โอเค ซอยห้าสิบนะครับ Let's go โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มบางจากเข้านครนายกมาแล้วนะ ก็อยู่ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าแล้วนะครับ ก็อีกประมาณหกสิบกว่าโลก็จะถึงแล้ว พักกิน เค เอฟ ซี กันก่อน
จริงเหรอ
จริงดิ
เฮ้ย
โอเค
ตอนนี้อยู่ใน เค เอฟ ซี นะครับทุกคน พักกินอะไรกันก่อนนะ พร้อมหน้าพร้อมตาครับ ก็สั่งข้าวยำไก่แซ่บ อันนี้อะไรครับ เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์อะไรฮะ
combo เบอร์เกอร์ combo
อ๋อ เบอร์เกอร์ combo นะฮะ แล้วก็น้ำเป๊ปซี่ ตากแอร์ชิลๆก่อน ก่อนลุยนครนายกเขาช่องลมพวกเรา พร้อมกันไหม
พร้อม
สุดหล่อว่าไงสุดหล่อ สุดหล่อแสกกลาง
ผมก็ยาว แจ๋วล่ะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ
โอเคครับทุกคน เดินทางกันต่อนะครับ กินข้าวกินอะไรกันเสร็จแล้ว อีกประมาณหกสิบโลถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับทุกคน โอเค เดินทางกันต่อครับ ไป Let's go. โอเค จุดแรกของเรามาถึงแล้ว เป็นไงบ้าง ถือว่าคนน้อยมากนะ คนน้อยมากๆครับทุกคน เหมาะเหมาะมาก เหมาะมาก เหมาะกับการถ่ายรูป
โอ้อย่างสวยไม่มีคนเลยอ่ะ
ผมแนะนำนะว่าให้มาวันธรรมดาดีกว่า ถ้าว่างนะครับ วันธรรมดาคนน้อยมากดูดิ
ไม่มีใครเลยอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครเลย ถือว่าสุดๆ
นี่ก็เป็นจุดแรกของทริปนี้นะครับ ซึ่งเราก็มาจอดถ่ายรูปและเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกัน ใช้เวลาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ตรงนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะฮะ วันที่พวกเรามานะครับ ตรงกับวันธรรมดา สามารถเลือกจุดถ่ายรูปได้เยอะเลย พวกเราใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักพักเลย จนมีนักท่องเที่ยวนะฮะ เริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆ จนเราต้องรีบไปจุดต่อไป นั่นก็คือจุดล่องเรือชมเขาช่องลมนะฮะ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับทริปนี้เลยก็ว่าได้ หลังจากถ่ายรูปหน้าเขื่อนเสร็จนะฮะ พวกเราก็ได้ขึ้นจุดขึ้นเรือชมเขื่อนขุนด่านทันทีนะครับ ตรงนี้มีเวลาไม่เยอะแล้วนะฮะ พอล่องเรือใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเลยทีเดียว พอเราขึ้นมาจุดข้างบน สิ่งแรกนะครับที่ผมทำคือเดินไปจุดที่จะล่องเรือก่อนเลย และแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่ามากี่คน เขาก็จะนับคนไว้นะครับ ที่เราจะล่องเรือในครั้งนี้ไปแบบแจมกับคนอื่นๆ ซึ่งต้องให้ครบประมาณ แปดถึงเก้า คนเลยทีเดียว เรือถึงจะออกนะครับ ตกคนละ สองร้อย บาท ถ้าไปแบบเหมานะครับก็มีเหมือนกัน จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าเรือนะครับสามารถจ่ายกับคนขับเรือได้เลย ตอนรอคนครบนะครับ พวกเราก็ได้เดินเก็บภาพวิวสวยๆด้านบนเขื่อนมาให้ทุกคนได้รับชมกัน น้ำในเขื่อนก็ดูแห้งมากๆเลย และนี่ก็จะเป็นภาพวิวด้านบนเขื่อนนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะลงเรือนะ ไป เที่ยวอ่าน้ำตกเขาช่องลมนะครับ ทุกคนพร้อมยัง พร้อมแล้วไปได้ สูงมาก ไอ้นกเป็นไงนก เป็นไงฮะ
ตอนลงตอนลงไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวดูตอนขึ้น
เรือเบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดมั้ง โอเค โหทุกคน โคตรสูงอะ วิชาการลง เดี๋ยวก็ลื่นไอ้นก เออ อย่างสูงอะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขาช่องลมช่วงที่ฝนไม่ตกแบบนี้มันจะสวยขนาดไหนนะครับ กล้ามขาขึ้นแล้วแค่ลงนะเนี่ยเฮ้ยตากล้องไปไหนอะอ๋ออยู่ข้างบน กำลังลงมาเรียกเรียกเรียก
โอเคกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับก็ เมื่อกี้นนท์อยู่ข้างล่างนะเรียกแล้วเดี๋ยวผมเดินลงไปแป๊บหนึ่งบันไดตรงนี้นะครับที่เราจะไปเรือที่จะไปเขาช่องลมเนี่ยประมาณสองร้อยขั้นนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีความชันนะครับ ก็เดี๋ยวเรือมาแล้วผมต้องรีบไปนะ <laughs> สองร้อยขั้นทันปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวเรือรอเดี๋ยวเรือรอ let's go เอาไว้เจอกันข้างล่างนะครับคุณผู้ชม
เรือมาแล้ว ดูตากล้องวิ่งดิ ระวังระวังล้มระวังลื่น <laughs> ลงมาแล้วฮะทุกคน ไปกัน มีน้ำมาสองขวดนะเผื่อไว้ เร็วเร็วเร็ว ลงมาแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกันไหมฮะ
อย่างก็วิ่งจ็อกกิ้ง
วิ่งขนาดนี้
เฮ้ยสองร้อยขั้นจริงป่ะวะโอ้โห
<laughs> ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น เขาช่องลมนะ น้ำตกเขาช่องลมนะครับ แต่เราเอาไว้เป็นที่สุดท้าย เขาจะเข้าไปข้างในก่อนนะ เมื่อกี้คนขับเรือเขาบอกนะครับ ถึงแล้วครับที่แรกให้เวลาถึงสามโมง ตอนนี้เวลาบ่ายสองสิบ ให้เวลาห้าสิบนาทีครับ เมื่อกี้คนขับก็บอกว่ามันเป็นวันธรรมดา ให้เวลาเยอะหน่อย ไม่ใช่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์จะให้เวลาสี่สิบนาทีนะ ก็โอเค ไปตากล้องลุย <laughs> บาย ไปครับขึ้นแล้วที่แรกครับ
เคยดินไว้ไม่นี่หรอก
จุดแรกที่เรามานะครับก็จะเป็นต้นน้ำทางไปน้ำตกผางามงอน แต่ไปไม่ถึงน้ำตกผางามงอนนะครับพอน้ำแห้งเกินไปทำให้เรือต้องจอดอยู่แค่ตรงต้นน้ำแต่ยังสามารถเดินเข้าไปชมธารน้ำสวยๆได้นะฮะพวกเราโชคดีมากครับเพราะวันที่เรามาฝนไม่ตกเลยทำให้เราเดินได้สะดวกสบายเลยทีเดียว
สถานที่แรก อันนี้ก็จะเป็น ถือว่าน้ำแห้งนะ ดินก็เดินได้นะครับ แห้งอยู่ ฝนไม่ตกด้วยก็ดีหน่อย ชึบ feel สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ นี่แค่ที่แรกนะครับ เราดูที่สุดท้าย น่าจะเป็นไฮไลท์หลักของทริปนี้นะครับ ให้เวลาถึงห้าสิบนาทีเลย ถือว่าโคตรเยอะเลย อีกสักชั่วโมงหนึ่งอะ เดินเข้าไปครับทุกคน ตรงนี้เป็นธารน้ำนะครับ โอ้ ตรงนั้นสวย แต่น้ำถือว่าแรงนะ น้ำแรงเลย โอ้ ตรงนี้เป็นทางที่แบบว่า slope ลงนะครับ ต้องเดินดีๆนะ โอ้ สวย สวยมาก น้ำก็จะขุ่นๆนะครับโห คือดี สวยมาก ว้าว เป็นไงบ้างครับกับทริป one day trip ครั้งนี้ ให้
เหมือนว่าเหมือนเหมือนมาเดินป่าเล่น ป่าแบบเดินเดินแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ให้ feel เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ไหม
คล้าย
เออมันมีทุ่งทุ่งหญ้าที่แบบเขียวขจีอะไรอย่างเงี้ย แค่อารมณ์แบบคล้ายๆนะฮะอยากรู้ว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไง
เป็นป่า
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าน้ำเยอะอ่ะมันน่าจะเต็มเลยเนาะ
เต็ม
ท่วมตรงนี้น่าจะท่วมหมด
คนคนขับเรือบอกว่าเต็มยันสันเขาอ่ะ
ใช่ โอ้ถือว่า ถ้าสันเขาเนี่ยถือว่าลึกมากเลยนะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาก็ลึกพอสมควรแล้ว แต่สามารถยังเดินไปได้ต่อนะครับทุกคน นู่นนู่นนู่นจุดถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น นู่นนู่นมีคนอยู่ตรงนู้นนะฮะ ว้าว โอเค เดินระวังกันนะ โอ้ตรงนี้น้ำใสครับทุกคน ตรงนี้น่าจะมาจากบนภูเขาฝั่งนี้ ไปไปเรื่อยๆครับทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปจุดที่เขาชอบถ่ายรูปกันอันนี้จุดแรกก่อนจุดแรกก็คือสวยแล้วอะ ทุกคนดูดิ เห็นได้ปะ นู่นอะ ทางตรงนู้นอะ โอ้ <laughs> ทางนี้อย่างชันเลยทุกคน
ไปไงเนี่ย
ไปไงวะเนี่ย มองในกล้องมันดูไม่สูงนะ แต่ของจริงนี่คือสูงมาก เฮ้ย สุดยอด กระโดดบ้าง ฮึด อ่ะ โอเค ลุยป่าลุยเขา ใกล้ถึงจุดที่ไฮไลท์ของจุดที่หนึ่งแล้วนะครับ มาถึงจุดแรกแล้ว โหทุกคน สวยมาก ตากล้องผมอยู่ไหนวะ เฮ้ย ตากล้องน่าจะอยู่บริเวณแถวตรงนู้นอะ ผมเดินมาไกลมากเลยนะ นี่แหละจุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ น้ำตกแรงมาก เหนื่อยไหมฮะ สัมภาษณ์หน่อย
คันครับ
โดนหญ้าใช่ปะ
คันหญ้า หญ้าสูง
เออ หญ้ามันสูงนะ เท่าแบบว่าเท่าหน้าอกกันนะหญ้า
คัน
สูงมาก ลงไปแล้วหนึ่ง จุดตรงนี้น่าจะแบบ ไม่มีคนมา เอ้ย โอ้ น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากทุกคน น่าลงไปแช่มากเลยตอนเนี้ย อยากเล่นน้ำแล้ว มันมีหิน มีแบบ มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันสวยมาก ถึงแม้น้ำมันจะขุ่นก็ตาม ถ้าน้ำใสนี่น่าจะสวยมากกว่านี้ โอเคครับทุกคน ตอนแรกที่เรามาก็คือ ผมคิดว่าไปสามจุด ก็คือวันเนี้ยมาสองจุด จุดแรกเราไปที่ไหนกันนะครับนะ
เอ่อต้นน้ำของเขื่อนครับ
ต้นน้ำของเขื่อน ก็คือวันนี้น้ำมันแห้งใช่ไหมครับ ก็คือ
ช่วงนี้คือช่วงฤดูแล้งครับผม
อ๋อ ฤดูแล้ง ไอ้ที่จุดเข้าไปข้างในได้อีกอะ ถ้าน้ำไม่แห้งมันคือที่ไหนนะ
เอ่อก็ตัวน้ำตกผางามงอน
ผางามงอน
ใช่ครับ
ไอ้จุด ไอ้จุดที่เราไปคือจุดแรกก็คือต้นน้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ โอเค ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันที่อ่าไฮไลท์ของวันนี้ก็คือเขาช่องลม ก็คือน้ำตกเขาช่องลมที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันณวันนี้
ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยมีทั้งหมดสามจุด
อืม มีสามจุด
ถ้าน้ำไม่แห้ง
ถ้าน้ำไม่แห้ง
อ่า
อ่าใช่
จริงๆแล้วจุดที่หนึ่งก็คือเอ่อผางามงอนใช่ไหมครับนะจุดที่สองก็คือเขาช่องลมที่เราอยู่ตรงนี้
ครับผมใช่ครับ เอ่อคลองคราม
อ๋อคลองคลามก่อน
คลองคาม
แล้วก็ค่อยมาเขาช่องลม
ครับ อ๋อเขาช่องลม
ก็เดี๋ยวเราจะลุยเข้าไปข้างในกันวันนี้ อันนี้คือจุดสุดท้ายและจุดที่สองนะครับ มาแค่สองจุดนะ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันข้างในครับผม ไปทุกคนครับ จุดสุดท้ายของวันนี้นะฮะ คือน้ำตกเขาช่องลมที่เป็นจุดไฮไลท์ของทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ทุกคน นี่มันอยู่ด้านหลังของเรา ถือว่าดีนะ ถ้าฝนตกนี่น่าจะเดินลำบากนะดู ถือว่าทางมันแห้ง
คุณผู้ชมคิดถึงเสียงผมไหม จากคลิปที่แล้วที่เราได้พูดคุยกันไปครับ วันนี้ก็นนท์กลับมาแล้วนะ
ตอนนี้เป็นตากล้องไปแล้ว จุดสุดท้ายของวันนี้ โอ้ สวยทุกคน สวยมากครับ มันมีจุดตรงนู้นอีก อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปอีกนะครับ โคตรหล่อ โคตรเท่ โคตร smooth โคตร smart หล่อขนาดนี้ ถือว่าตรงนี้น้ำมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ลงก็ต้องระวังนะ มันมีโอกาสลื่นได้นะครับ น้ำใสมาก
นี่ก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับ ที่นี่เขาเรียกกันว่าน้ำตกเขาช่องลม เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันอย่างแน่นอน ทุ่งหญ้าเขียวขจีขึ้นปกคลุมหน้าดิน ตัดกับภูเขาและท้องฟ้า โขดหินน้อยใหญ่ที่โผล่พ้นน้ำ บรรยากาศของเขาช่องลมนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปตามฤดูกาล และที่นี่ก็คือเขาช่องลม จังหวัดนครนายกครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคุณนาด้วยนะครับแนะนำดีมากนะว่าวันนี้น้ำมันแห้งแล้วก็ไปจุดไหนไม่ได้จุดไหนได้นะครับ ก็วันนี้เท่ากับว่าเรามาทั้งหมดสองจุดนะครับผมจุดสุดท้ายก็คือน้ำตกเขาช่องลมนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะโอเคครับสำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนวันนี้ one day trip ก็ สนุกเร้าใจ บ๊ายบายครับ
โอ้ โอ้คุณผู้ชมว่าจะไม่ถ่ายเลยนะครับซึ่งคิดว่าขึ้นเรือมาแล้วจะจบใช่ไหมแต่บันไดแม่งโคตรจะสูงโอ้โห สองร้อยขั้นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูข้างล่างดิ โอ้โห